เธอบอกว่าตืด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 โลกทั้งนั้น ยังฉันตืดหนึ่งเธอก็บอกเธอทำทำตืดกัน
เพลงเหี้ยแล้วตื้อๆนะ
ตืด เธอ คงไป
ความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลยคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึง เธอ
คือที่อะไร
กูบอกแล้วว่ามึงต้องร้องเพลง
ไอ้สัตว์
ร้องเพลงแล้วเจอห้องเลย
ไอทีเดียวเข้าเกมได้เลยว่ะ
ผมเฮียนี่ไม่ได้นะ
คิดแต่ไม่ถึงเธอ
ระบบตรวจจับเสียง
นี่ออกครับ
มีแต่ขวด <laughs> มีแต่ขวด
ผีแม่งเครียดแล้วอ่ะ แม่งเครียดอ่ะ ผีอ่ะ
ฆาตกรหมอลำไปแล้ว
เหี้ยมึงเล่นเฮียอะไรกันไอ้สัตว์บอกกลางบอกกลางกลางหมอกหนา
ขวด
ด่านี้ไม่มีแต่บอก
เออ หมวก หน้าหนาวอย่างนี้แหละ
หน้าหนาว
เฮ้ยเครื่องปั่นไฟข้างล่างเครื่องปั่นไฟข้างล่าง
อะไรนะข้างหลัง
มาอยู่ข้างล่างไง
เนอแล้ว
ใครหมอบวะน่ะไอ้เชี่ยกันเหรอไอ้เชี่ยกันยิงเลยขยะ
ไม่ยากสักเท่าไหร่หรอก
ปั่นไฟชิวๆครับหน้าหนาวอากาศดีครับ
มันจะ
ปกติอะ
เฮ้ยกูแหลกว่ะ
ท่อมันสูงเกิน
เฮ้ยกูแหลกกูวาร์ปได้
หายแล้ว
เฮ้ย มันเห็นกูได้ไงอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
มันเห็นออร่ากู
ไม่รู้ดิ
กูแหลกกูวาร์ปได้
วิ่งมาเธอ
คานออกประตูเร็วคานไปถึงประตูคาน เร็วคาน
เห็นคนด้านหลังเฮีย
คานคานคานไปอีก
ดิ้นรนดิ้นรน
คานไปคานไป ฆาตกรมันไม่
เสียงอะไรสักอย่าง
<laughs> มันน่าจะ ดูบุลี่คานไปคานไปอีก
นี่
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดคานอย่างเดียว คาน
ไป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 
มันจะกดขึ้นทำไมเนี่ย
ไปอยู่ไปเลยไปเลย
ถ้ามึงทำอย่างนี้แต่แรกก็คานถึงละ
เออว่ะ ไม่รู้ว่ามันจะอุ้ม
มันไม่อุ้มไหม จะหมดเวลาแล้วคานเร็วอีกนิดเดียว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว
จะถึงประตูแล้ว
รออะไรวะ
อย่าคลิกอย่าคลิก สู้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 
คนสู้ชีวิต
เหมือนกองเชียร์กองเชียร์อะไรไม่รู้ตอนนี้
เอาจริงดิว่าคานถึงโอได้ เนี่ยแล้วฆาตกรแบบเอาเลยเอาเลย
เอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
กูนี่แบบแขวนเลย
คนชีวิตคนสู้ชีวิต
ไอ้เหี้ยฆาตกร
ไปหาก่อนว่า
ทันปะวะทันปะวะ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันว่ะดูไงก็ไม่ทัน
คนสู้ชีวิตตายหาไปแล้ว
เฮ้ยอีกนิดเดียว เอ้า โอ้โหเอ้ย
กูพังโทเทมไฟแล้วนะ
กูยังหา
จ้องอ่ะ
นี่ไม่เจอเลย
เฮ้ยมันขึ้นอะไรวะ
มันบูลลี่กูอ่ะ มันไปแล้ว
มันอยู่ มันอยู่กับแบงค์เหรอ
มันไม่ไปว่ะมันอยู่มันเฝ้าอยู่หน้าประตูอ่ะ
กำลังล้าง
อ๋อประตูอยู่ที่แบงค์เหรอ หรือว่ามันปล่อยให้เราปั่นให้เสร็จวะแล้วค่อยเก็บ
เฮ้ยมันหายตัวไปแล้วมัน
มันตึก มันตึกมาหากู
หายตัวไปข้างหน้าใครถอดโทเทมอยู่อ่ะอยู่แถวนั้นแหละอยู่แถวนั้นแหละ
เอ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
99ละ99ละ
กูวิ่งไปช่วยแบงค์อยู่วิ่งไปช่วยแบงค์อยู่ กูวิ่งแล้วกู warp กูวิ่ง
มันตามใครตาม
นะมีด้านบนเหรอ
โอ้ โอ้ ถอดทุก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 
ลงมาลงมา
99 99
เอ้ยผีตีกูไม่โดนกู warp ผีตีกูไม่โดน
เนี่ยตอนนี้กูไล่ซ่อมเครื่อง
เฮ้ยผีตีกูไม่โดน
เปอร์เซ็นต์ 10%มันไล่ใครอยู่
คนแหลกไปแล้ว
ผีตีกูไม่โดนมัน warp
5%แล้ว5%แล้ว
กู warp อ่ะไอ้เหี้ยผีตีกูไม่โดน
โดนแล้วน่ะ
โดนแล้ว
คนว่าปล่อยอันเนี้ย
พ้นเสร็จแล้วเฮ้ยพ้น
กู warp
ยัง อ๋อ
เฮียกูวิ่งลงอะไรวะ ไอสัตว์กูวิ่ง มาให้ที่แขวนมันเลยชิบหายแตก
อยู่ข้างล่าง
เล่นไปก็เล่นไปเล่นไปปั่นไฟอยู่
ไอสัตว์ ไอเฮียกู ไอเฮียวิ่งห้อง
จะเสร็จแล้ว
VIP อ่ะ
ใกล้เสร็จแล้วเกิ้ล
โอ้ยเฮียมันอยู่กูว่ามันเฝ้ากูไอเฮียมันปั่นกันเลยปั่นกันเลยเหลืออีกสี่เครื่องมึงปั่นไปเลย
เสร็จแล้ว
ไอเฮีย มันสแปมใส่กูอ่ะ
แอบหลังรูปแป๊บนะ
ห้อง VIP เหรอ
เออ
ตื่นเต้นจัง
โอเค โอ้ยแขวนแล้ว
อยู่ห้องล่าง
ไอ้พลวาร์ปรัวเลยที่
เออ
ถ้ามาต้องมาสองคนอ่ะแล้วมาช่วยกัน
มาก
อ่ะ
ใครพังเสาวะไอ้พลพังเสาเหรอ
ไม่ได้พัง warp อยู่เนี่ย
จะทำไงได้ ลงมาช่วยอ่ะ
ไอ้พลแม่งวิ่งพักอยู่เนี่ย
มัน warp
มาแล้วมาช่วยแล้วกันอดใจรอไว้ ข้างหลัง
โอ้โหเกิน
เอ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะเอา
ตายแล้วไปถอดทุกคนไปถอดทุกไอ้พลก่อนถอดทุกไอ้พล
กูล้ม ผี
ถอดทุกถอดทุกถอดทุก
ถอนนุกถอนนุกถอนนุก
เอ้ย
ถอนนุกเอ้า
มันไปฝั่งโน้นว่ะ
ถอนไม่ได้
ผีเล่นกูแล้ว
ใช่มันไปฝั่งโน้นเอ้ยมันไปฝั่งโน้น โธ่เอ๋ย
ไอ้มันฮุกนี้มันฮุกนี้
เพื่อนมึงทำอะไรปั่นไฟดิ
เฮ้ย
โอ้
ใครไปช่วยใครไปช่วยไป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 
กูอยู่ในตู้กูอยู่ในตู้มาหาไม่เจอหาไม่เจอเฮ้ยมันลงรูอ่ะคนกูไปช่วยเองกูไปช่ มันลงรูมันลงรู
โอ้กระเป๋าสัมภาระกูหมดแล้ว
เฮ้ยแนวกูขึ้นว่ามันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
ใครก็ได้ เล่นหน่อยเดี๋ยวปั่นไฟ
วาร์ป ผมมันนักวาร์ป
กูปั่นอยู่กูปั่นอยู่
เฮ้ยมันมาแล้วเสียง
ทำไมไม่ได้ยินอะไรเอ้าหล่น
อ๋อของกูถ้าบาดเจ็บมันจะซ่อมเร็วขึ้น
เล่นเหี้ยอะไรวิ่งมั่วทั่วแมปไอ้สัตว์
อย่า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 หนึ่งสองหมุนจู้ฮู้ โอ้
แบงค์นิดเดียว
อย่า
เลย
เห็นออร่าเห็นออร่าคานไปคานไปเห็นออร่าทุกคน
มันเดิน
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ใช่มันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ย 99แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
99 99 แล้ว99 แล้วผม99แล้ว
อยู่ข้างล่าง ผมอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่าง มันอยู่ไหนวะไม่เห็นแล้วอะ ใครวิ่งอยู่ข้างล่างอะ
รักษาตัวยังแบงค์รักษาตัวยัง
ไม่ต้องรักษาไปเลยมันขึ้นมาข้างบนน่ะ
โอเคโอเค
ใครใครเต็ม
โอ้ยเชื่ออ๋อพวกเรา reunion
เฮ้ยไอ้สัตว์เนี่ย
เหี้ย
ไปก่อนไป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 
รักษาตัว
ติดอะไรวะติด
รักษาตัว ไปไปไอ้เหี้ยไป
ติดอะไรวะ
ใคร
เหี้ย 99แล้วหนึ่ง
เข้าตู้
พ้น
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูอยู่แถวนี้ก่อนกูอยู่แถวนี้ก่อนผีไม่เห็นกู มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ต่อ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเข้าตู้ทันแล้วพี่นนท์วิ่งไปตู้เลยพี่นนท์ไอ้เหี้ยกูรอเนี่ย
อะไรวะ
เดี๋ยวผีไปแล้วบอกกูด้วยนะใครโดนผีหามอยู่วะ
เกินไอ้สัตว์กูบอกให้วิ่งรอบไปก่อน เออ
เอ้ย step ว่ะ เกิน step ว่ะ
ไอ้เหี้ย
step ว่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
เกิน
ไอ้เหี้ยกด
เราไปประตูเลยเราไปประตู
ประตูยังไม่เปิดเหรอเฮ้ยมันเทกูลงมา
ประตู 99
ยังกูเห็นประตูอยู่แถวนี้นะใช่ป่ะ
ประตู 99นี่อยู่ตรงเนี้ย
มันดัก
เปิดดิเปิดดิ
เอ้า
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ไอ้เกินคานมาเกินคานมา
ประตูหน้าขึ้น
เกินคานมา
ไอ้เหี้ยกูโดนอู้
มันน่าจะเอาไอ้เกิน
ตรงไหนวะ
กูโดนอู้
เฮ้ยมันเอาไอ้เกินมาส่งหน้าประตูหรือเปล่า
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> มันเอาไอ้เกินมาส่งหน้าประตู
เหี้ยอะไรเนี่ยกูคานหนีได้เหรอ
เอ้ยชนะ
ลูกฐานเราออกไป
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผีช่วยว่ะ
เหี้ย อุ้มกูมาส่งอยู่
สงสารมึงนะ
มันสมเพศเราอ่ะผีสมเพศเรา
เฮ้ยคนไทย killer
โอ้
ไอ้เหี้ยคน
คนไทย
ต้องพิมพ์กีกี
เอ้ยกูเกิดข้างไข่เอ้ยข้างไข่วะ
ข้างโอ้
ข้างไข่
ข้างไข่
เกือบข้างไข่
เหนือช่างไป
เกิดข้างไข่
ไอ้เหี้ยแบบคู่นี้อีกแล้ว
เฮ้ยตานี้กูไม่แหลกว่ะ
ตัวอะไรวะตัวอะไรเหรอ ตัวอะไรเหรอ
เจอประตูแล้ว
ทำไมตัวกูมีนี่ตลอด
มีคนปั่นไฟแถวนี้ว่ะ
เฮ้ยเนิร์ดไอชิบหาย
เนื้อไอ้เหี้ย
เอาว่ะบิงติดกำแพงแน่เชื่อกูดิ
เดินมันไม่เหมาะกับด่านนี้แล้วใคร
มาปั่นไฟแล้วมาปั่น
ไอ้เหี้ยเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะเนี่ย
วิ่งถอดฮุกวิ่งถอดฮุก
กูจะไปถอนกูไปถอน
มันตามผมครับมันตามผมครับ
เออเร็วกูถอนกูถอนกูถอนฮุกถอนฮุกถอนฮุก
มันตามผมมันตามผมอย่าไอ้บิงไม่โดนว่ะ
อุ้ย
เอ้า
เอ้า
สวัสดีคน
มึงอย่าล่อมาดิ
กูจะไม่รู้ว่าอยู่นี่
เย็ดแม่ระเบิดชิบหาย
มันหายไปแล้วอ่ะ
มันกลับมามันกลับมา อ๋อ บิงติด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  มันมานี่ไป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 
เอ้าพี่นนท์
กดเหี้ยอะไรไปวะไป
เอ้ยมันวิ่งหากู
โอ้
ล้มปะวะ ทำไมได้ยินเสียงมันมาวะ
นั่นดิ มีความรู้สึกแย่ๆเหมือนกัน
ไปแล้วไปแล้ว
ใครวะเนี่ยไอ้เชี่ย
เฮ้ย
เอ้ามันมาหากูมันหากูมันมาหากู
แม่งวิ่งเข้ามาอีก
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่สองคน
ไม่มีคำสาปเว้ยต้องมาทำลายโทเทม
กูยังหาโทเทมไม่เจอหาเหี้ยอะไรไม่เจอสักอย่าง
เฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ต้องยอมมา
อยู่ในห้องเล็กอยู่ในห้องเล็ก
อุ้ยอุ้ยมันไล่กูมันไล่กูมันไล่กู
ต้องยอมมา
มันไล่กู
อยู่ในห้องเล็ก
ยอมมา
มันไล่กู
กูอยู่ในห้อง
มันไล่กู
เล็กตามมา
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วยอมมา
80แล้ว
ไอ้เหี้ยมี
งานนี้แม่งเนื้อตายหา
เออติดกำแพงแหลกแน่
ไม่มีกล่อง
เฮ้ย มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย
ถ้าผีบักเข้าไปนี่จะเป็น
นิดเดียวแม่งนิดเดียว
เย่
ไป
มันอยู่หน้าห้องเฮ้ย
เฮ้ย หมอลำแล้วเอ้ย
ติดหนัก ช่วยหน่อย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 
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกูไปช่วยแบงค์เดี๋ยวกูวิ่งไปช่วย
ตามมาเกินมันตามเกินมันตามเกินบลิง
เยี่ยมใครล้มวะ
คนมันมา
เอ้า
กูไอ้เหี้ยเหี้ยเก็บหมดเหรอ
มันวิ่งสวนทาง
ตายห่า นนท์อยู่ไหนอะเดี๋ยวเราสองแล้ว
ปั่นไฟอยู่
เราสองแล้ว
โอ้มึงไม่ต้องกูยังไม่โดนรักษาเลย
ไม่มีใครโดนรักษาหมดตอนนี้
เหี้ยเหี้ยโดนแขวนโดนแขวนคู่ เฮ้ยไปช่วยพลช่วยพล
กูช่วยอยู่กูไปช่วยอยู่
เดี๋ยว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 โอเคหลบไปวิ่งหลบไปช่วยพลก่อน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
วิ่งมาละวิ่งมาช่วยพลละ
ทีมพลทีมพล
ไปไปไป
แบงค์ไม่เหรอ
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอเค
มันกลับมามันกลับมา
ทัสึเคมัสึ
อย่ามาระวังระวัง
ทัสึเคมัสึ
ใครก็ได้วิ่งมาช่วยกูเลยมันดึงต่อเลยมันดึงต่อเลย
พี่มันมาวิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
ช่วยอยู่ ทัสึเคมัสึ ทัสึเค
หนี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 
มัสึโอ
หนีหนี
้
แยกย้ายแยกย้ายแยกแยก
เห็น มันตามผมมันตามผมโอ้โหบิงเก่งซะด้วย
ไอ้
ทัสึเกเตกุดาไซ
แว่ ฝันนี่เสร็จเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า
เงียบเลย
ซ้ายขวา
เอา
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยมันจะไล่มา มันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้ว
พ่ออยู่ไหนวะ
แว่ ฝันนี่เสร็จเลยนะ
คนซ่อมเงียบเลยนะ ซ่อมเงียบเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยมันจะไล่มา
พ่ออยู่ไหน
มันไล่มาแล้วมันไล่มาแล้ว
เฮ้ยอยู่ข้างอยู่ข้าง อ้าว <laughs> จังหวะเมื่อ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกระตุกตอนกูด้วย
กี้โคตรเจ๋ง
กูแหลก
ใส่หนีไอ้เหี้ย
โคตร <laughs> มึงเอาคลิปกูไปตัดแล้วมันจังหวะเมื่อกี้โคตรฮา
กูรู้แล้วว่าชะตากรรมเป็นไง
คนยื้อก่อนยื้อก่อนมันดิ้นได้ดิ้นได้ดิ้นได้ยื้อก่อนยื้อก่อน
ยื้อ ยื้อ ยื้อให้สุด
เผื่อดิ้นหลุดจะหลุดจะหลุดแล้ว
เอา
วิ่งวิ่งยังไง ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ยืนรอผี
สุดยอด
ไอ้เหี้ยวิ่งติดกำแพง ก็ผีแม่งงงละ ไอ้เหี้ยวิ่งแล้วติดบั๊กเอา
ประตูเดิมอีกแล้วประตูเดิมอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย มีคนนอน
มันปั๊มแต้มมันปั๊มแต้ม
ไอ้พล
เข้าตู้เลย
มึง
ไปยังไปแล้วบอกนะเดี๋ยวไปช่วย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแทงเลย
ไป
เอ้ายังนี่หว่า
ไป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  นี่นี่ ไปแล้วหนึ่งทีไอ้เหี้ยมันดักด้านหน้ามันดักด้านหน้า
พระเอก
เข้าความกระตุกนี้ว่ะ
จริงดูดิเป็น
อะไรนะ
โคตรกระตุกอ่ะ
player แม่งเออ
ผมไม่ต้องช่วยกูล็อกขนาดนี้
คือเหี้ยอะไรเมื่อกี้
คนแหลก คนแหลกแม่งโจ๊กเนิร์ดแม่งเจ๋งใช่ไหม
แล้วคนมาแล้ว ลบ
แต่ก็เล่นไม่รู้เรื่องวะ
งงหมดแล้วตอนนี้
เฮ้ยมันไม่แขวนมันตาม
ไอ้เหี้ยพลยื้อเองใช่ไหมพล
เอาหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย
มีเพราะว่าผมคือพระเอกยังไงล่ะ
ขึ้นไปแล้ววิ่งไปซ่อมเครื่องเลยมันไล่พี่นนท์อยู่
มันคงไม่รู้ว่าเราเอาลูกเอกมา
ประเมินนายต่ำไป ลุงบิว
ไปวิ่งไปซ่อมเครื่อง
ซ่อมตัวเองไหม
เออหา
อ๋อมัน
ไอ้เหี้ย
จะแขวนเรียบเลยเว้ยทุกคน
คืออะไรเมื่อกี้กูเห็นไอ้พลวิ่งทะลุกำแพง
เฮ้ยมันกระโดดอยู่ที่เดิมเลยด้วย
มันจะแขวนให้ครบเลย
อ๋อ มีคน หมอบถังขยะอยู่
หมด
โอ้ยสุดยอดจังหวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้นี่ก็ยืนอัดเสา ไอ้เหี้ยแล้ว teleport กลับมาที่เดิม
แหลกคือรักแหลก
เนิร์ด
ไอ้เหี้ยแล้วทีนี้ก็ทะลุกำแพงไปฆาตกรเองละเออ
killer killer มันมึนหัวหมดแล้ววะเนี่ย
โอ โอหรืออะไรวะ
เออมันคิดว่าโปรโปเนี่ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> เออเราก็วิ่งวนอยู่ที่เดิมอะ
ไอ้เหี้ย เอา กูกลมไอ้เหี้ย
<laughs> อุ้ยแต่จุกพ้นว่ะ
เอาได้หมดเออ
คนขออีกนิดไอ้เหี้ยยื้อก่อน
ได้พี่ มาแล้วมันมาไล่มาแล้ว
ยื้อก่อนอย่าลากมาห้องกลางอย่าลากมาห้องใหญ่ปั่นไฟอยู่ ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้เหี้ย
ไม่ทันนะ
โดนจุ
เหี้ยชิบหาย
แตก
แล้วไอ้คนที่แหลกเสือกเหลือรอดไง
แต้ม แต้มเยอะ